อันดับแรกเราก็พับกล่องตามรอยก่อนนะคะ โดยการวางไว้ที่พื้นค่ะ เราทำพับแล้วก็รีดมัน มันจะได้คมนะคะ ตามมุม แล้วก็พับที่ตูดก่อน โดยพับมุมทั้งสี่ด้าน พับลงไปนะคะ ให้คม ตามรอยพลาสติก แล้วก็มันจะมีตัวล็อกอยู่ให้เราดึงออกนะคะ ตามรอย มีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ แล้วก็มีตัวหนีบอีกครึ่งหนึ่งดันมา แล้วก็ด้านล่างลง แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งสอดลงไปนะคะ ก็เอาอีกด้านหนึ่งสอดลงไปที่ครึ่งวงกลมนะคะ แค่นี้ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมาถึงอีกด้านหนึ่ง มันจะมีมุมที่งอกออกมานะคะ สามมุมให้เราพับลงไป พับลงเข้าไปในกล่องนะคะ แล้วก็เปิดฝากล่อง เอาด้านที่เป็นด้านเปิดนะคะ ให้มันตรงกับไอ้ที่มันมีรอยพับเนี่ยมันจะง่าย มันจะดันเข้าไป จะแน่น เนี่ยเขาค่อยๆกด ค่อยๆไล่ให้มันตรงล็อกทั้งสี่มุม แค่นี้ค่ะ ง่ายนิดเดียว เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งาน แล้วก็แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักของรองเท้าได้นะคะ แล้วเราก็สามารถซ้อนได้หลายชั้นเลย เราใส่มันยาวก็เราก็บิดรองเท้าหน่อยนะคะ รองเท้าจะได้ไม่เป็นรอย เพราะจะมีขอบพลาสติกที่ไว้ปิดอยู่ค่ะ ก็ค่อยๆใส่ แค่นี้นะคะ ก็ลองซ้อนดู มันแบบสะดวกมาก มันจะมีตัวล็อกของมันอะระหว่างที่เราต่อกันรอยต่อที่แต่ละชั้น ถ้าเราเอามาชิดกันทางด้านแนว แนวตั้งก็มีรอยต่ออีกอะค่ะ ค่อยๆใส่ให้ลงล็อกแล้วก็รูดให้มันขยับให้มันตรง แค่นี้เราว่าดีมากแล้วคุ้มมากเลยนะคะ ซื้อมาประมาณสิบเก้าบาทค่ะ แค่นี้รองเท้าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไม่มีหมาตัวน้อยมาคาบของเราด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากนะคะ ก็คือชมความงามของรองเท้าได้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นฝาหน้าเราก็แค่เปิดออกมา หยิบรองเท้าดู ถ้าชอบคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ